พิธีมอบรางวัลหน่วยงานและบุคคลดีเด่นด้านนิรภัยกองบินและภาคพื้นกองบิน สี่หนึ่ง ที่หอประชุมเดชะตุงคะกองบิน สี่หนึ่ง นาวาอากาศเอกนรุตกำเนิดนักตะผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลหน่วยงานและบุคคลดีเด่นด้านนิรภัยการบินและภาคพื้นกองบิน สี่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองบิน สี่หนึ่ง และหน่วยงานภายนอกร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ ทั้งนี้มีผู้ได้รับรางวัลหน่วยงานและรางวัลบุคคลดีเด่นด้านนิรภัยการบินและภาคพื้นกองบิน สี่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นบุคคลดีเด่นประเภทนิรภัยการบินดีเด่นกองบิน สี่หนึ่ง บุคคลดีเด่นประเภทนิรภัยภาคพื้นดีเด่นกองบิน สี่หนึ่ง บุคคลดีเด่นด้านนิรภัยการบินกองบิน สี่หนึ่ง บุคคลดีเด่นประเภทนิรภัยภาคพื้นดีเด่นกองบิน สี่หนึ่ง และบุคคลดีเด่นด้านนิรภัยภาคพื้นกองบิน สี่หนึ่ง และบุคคลชมเชยด้านนิรภัยภาคพื้นกองบิน สี่หนึ่ง วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน